ทำนายฝันเลขเด็ดสำหรับผู้ที่ฝันเห็นจระเข้ ผู้ที่ฝันเห็นจระเข้นั้นมักมีความหมายไปในเชิงลบมากกว่าเชิงบวก เพราะจระเข้นั้นเป็นสัตว์กินเนื้อและเป็นนักล่าโดยธรรมชาติ สื่อถึงจิตใต้สำนึกที่เกี่ยวพันกับความกังวล ความขัดแย้ง และอันตรายบางประการ โดยทั่วไปแล้วเมื่อฝันถึงจระเข้จึงหมายถึงว่าอาจจะเกิดเรื่องที่ไม่ดีขึ้นกับตัวคุณ หรือผู้ใหญ่ในครอบครัว เช่น อาจถูกนินทาว่าร้าย หรือเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา ในด้านของความรักนั้น คนโสด มีโอกาสได้เจอกับคนที่มีอายุมากกว่า หรือคนที่อยู่ใกล้กันเข้ามาพัวพันในชีวิต อาจจะใช่ชีวิตคู่หรือไม่ก็ได้ ต้องอาศัยเวลาในการเรียนรู้ อย่ารีบด่วนตัดสินใจเด็ดขาด ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ต้องระวังเรื่องความสัมพันธ์ เพราะอาจเจอบททดสอบว่าคุณต่างรักกันจริงหรือไม่ เลขเด็ดนำโชคสำหรับผู้ที่ฝันเห็นจระเข้ได้แก่ 47 77 และ 57 การทำนายฝันนั้นเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับวันนี้ทำนายฝันเลขเด็ดของเรานั้นต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ